พบกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้มาเขียนโปรแกรม Scratch กันนะคะใน เกม Flappy Bird นะคะ หลักการก็คือ อ บินผ่านท่อนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้ตัวละครที่มีอยู่ใน Scratch นะคะ ก็คือตัวแมวนะคะ ซึ่งเป็นแมวที่มีลักษณะของท่าบินอยู่ เล่นให้ดูนะคะ ใช้ปุ่ม Space Bar นะคะ พอดีว่าเขียนเงื่อนไขว่าถ้าแตะ โดนสัมผัสกับท่อเขียวนะคะ หรือไม่ก็ชนขอบบนขอบล่างเกมจะจบนะคะโดยมีการเซฟเวลาไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ วินะคะ เดี๋ยวลองเล่นใหม่นะคะ ก็ค่อยๆกดนะ กด space bar เมื่อผ่านท่อได้ โอ้ ยังไม่ไปถึงไหนเลย รักษาระดับก็ชนอีก ผ่านท่อหนึ่งท่อจะได้คะแนนนะคะ ชนอีกแล้ว ไม่ไปไหนเลย <laughs> ประมาณนี้นะคะ เขียนโค้ดประมาณประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูโค้ดกันค่ะว่าเขียนแบบไหนบ้าง อ่ะเดี๋ยวกลับไปดูโค้ดก็จะมีอยู่สองตัวนะคะ ก็ ตัวละครสองตัวนะคะ ตัวไป ไปก็จะเป็นการ set score กับเซตเวลานะคะ แล้วก็มีการเขียนว่าให้ อ่า เรียกว่าอะไร ไหลมาเรื่อยๆนะคะ เซตตัวเองมา แล้วก็ ถอยหลังมาเมื่อชนกับ เมื่อผ่านไปถึงตำแหน่งที่ สุดขอบตรงนี้นะคะ ก็แปลว่า ตัวแมวเนี่ยสามารถบินผ่านได้นะคะ ก็จะได้คะแนนไปนะคะ ก็จะเล่นเพลง ตัว magic นะคะ ก็คือเป็นการได้คะแนนนะคะ ในส่วนของตัวแมว ก็จะมีการเขียนอยู่ประมาณสี่ชุดนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นในส่วนของการรักษาระดับนะคะ ก็มีการ เกิดแรงโน้มถ่วงให้ตัวเองดิ่งลงมานะคะ ถ้าไม่กดตัว space ไว้นะคะ ตัว space bar จะเป็นตัว ดึงตัวเองขึ้นไปนะคะ ก็คือรักษาระดับตัวเองไว้นะคะ ถ้าชนขอบหรือชนกับไปนะคะ ก็จะ เสียแต้มนะคะ ก็คือจบเกมไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนท่าแล้วก็มีการเล่นเพลงตลอดเวลานะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป เขียนโค้ดกันแล้วก็เดี๋ยวไปออกแบบฉากก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็เดี๋ยว new ออกมานะคะ ได้โปรเจกต์มาแล้วก็เอาแมวเดินออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวแมว backdrop นะคะ ไป choose ลงมาก็เป็น blue sky นะคะ มาที่ backdrop ค่ะ ตัวฉากขาวออกนะคะ ก็จะเป็น blue sky สีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะไป วาดก้อนเมฆนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ก็จะได้เหมือนเดิม เหมือนธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราใช้ตัว paint นะคะ ตัว พู่กันนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวาดเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ ก้อนเมฆก็วาดได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นก้อนเมฆสีขาว ไม่ขาวละ เดี๋ยวขอเป็นขาวจริงๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเทสีนะคะ โอเค ไปที่กระป๋องนะคะ โอเค แล้วก็เทข้างในด้วยนะคะ อ่ากรณีจะวาดเพิ่มนะคะ ก็ วาดเองเลยนะคะ ก้อนเล็กนะคะ แล้วก็เทสีนะคะ ถ้าอยาก คัดลอกนะคะ ก็มาที่ตัว select นะคะ แล้วก็มาคลิกที่ก้อนเมฆ เสร็จแล้วก็ไป copy นะคะ แล้วก็เพจได้นะคะ จับวางได้เลย ลดขนาดได้นะคะ เพจอีกสักก้อนนะคะ ไปไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ให้มัน รู้สึกว่าเป็นก้อนเมฆจริงๆนะคะ โอเค ก็ลองดูว่าตรงไหนที่ จะวางแล้วก็ ปรับได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ หมุนได้ด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้พอให้รู้สึกว่า เป็นก้อนเมฆจริงๆที่อยู่บนฟ้านะคะ จะทำเพิ่มเติมแบบไหนก็ได้นะคะ อีกสักก้อน โอเค น่าจะพอได้นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำไปกันนะคะ ก็คือท่อนะคะ ท่อก็ทำไม่ได้ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ตัว อ่า ตัวสไปซ์นะคะ แล้วก็ไปที่ตัวเพนนะคะ เพราะเราจะไปวาดเองนะคะ แล้วก็ ซูมขยายหน้าจอมานิดนึงนะคะ หรือใครจะ ไม่ก็ได้นะคะ จะได้เห็นขอบนะคะ เพราะเราจะต้องเห็นขอบ ไปที่ตัวสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมแล้วก็ วาดสี่เหลี่ยมออกมา ตอนนี้มันจะเป็นสีขาวนะคะ ก็ไปที่กระป๋องสีนะคะ กระป๋องสีตรงนี้จะสามารถไล่ระดับสีได้นะคะ ก็มาคลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีให้เลือกนะคะ มีให้เลือกตรงโทนที่เป็นการไล่ระดับสีนะคะ ก็ มาลงตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกอสีที่หนึ่ง จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เขียวเข้ม เสร็จแล้วสีที่สองนะคะ สีที่สองตรงนี้จะเป็นเขียวอ่อนนะคะ ก็ลองไล่สีดูนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราเอากระป๋องสีมาไล่ตรงนี้นะคะ ถ้ายังไม่พอใจก็ลองสลับดูนะคะ ฝั่งนี้อาจจะเป็นเขียวเข้มนะคะ ลองสลับ ฝั่งนี้จะเป็นเขียวอ่อนดูนะคะ เสร็จแล้วกดประมาณนี้นะคะ ไม่พอใจก็ปรับได้ อันนี้ขอเขียวเข้มไปเลย ประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจัดให้มันอยู่ จับตัวจับก็มาที่ตัว select นะคะ สมมติว่าอย่างดูดูด้วยนะคะว่ามันอยู่ระดับที่ติดพื้นจริงๆนะคะ เสร็จแล้วทำการคัดลอกนะคะ copy แล้วก็ paste ได้มาอีกหนึ่งชิ้น เสร็จแล้วก็ ลดขนาดลงนะคะ แล้วก็เอามาต่อนะคะ ให้เป็นตัวปากท่อตรงนี้นะคะ ขยับ ถ้าอยากให้ชิ้นสองชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ก็ กด Shift นะคะ แล้วก็เลือกนะคะ แล้วก็ลดขนาดได้ ก็อยู่ที่ว่าเราจะให้มันขนาดเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วถ้า อยากได้ชิ้นที่สองข้างบนนะคะ ก็ Copy แล้วก็ Paste เสร็จแล้วเรามา ทำการ flip ด้านบนนะคะ flip นะคะเขาจะตะแคงบนกับตะแคงล่าง เราก็จัดไว้ข้างบนนะคะ ระยะห่างตรงนี้ก็ให้ดูว่าเดี๋ยวตัวแมวเราจะบินผ่านนะคะ ว่าเขาสามารถจะลอยลอยผ่านไปได้ไหม ถ้าแคบเกินไปแบบนี้นะคะ ก็จะบินผ่านยาก ก็ดูความยากง่ายด้วยนะคะ ประมาณนี้ละกันนะคะ โอเค ได้ท่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขยับเขาไปไว้ ด้านซ้าย เอ้ด้านขวาตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะไว้ตรงกลางก็ได้ เดี๋ยวขอขยับเข้าไป เวลากด Shift นะคะ Shift ก็จะไปทั้งหมดนะคะ ค่อยๆขยับ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุมเลยก็ได้ เวลาไปไหนเขาจะได้ไปด้วยกัน อ่า ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนคำสั่งให้เขาอีกทีนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เราจะไปใส่ตัวละคร sprite นะคะ ก็คือแมวบินนะคะ cat fly นะคะ ก็มาที่ตัวนี้นะคะ cat flying อ่า เสร็จแล้วมาดูขนาดนะคะ ว่าตอนนี้เขาจะบินผ่านท่อได้ไหมนะคะ ก็ สัก สิบ อ่า พอได้ หรือจะห้าสิบนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราต้องการให้เขา บินผ่านได้ขนาดไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลักษณะท่าทางเขาก็จะมีสองท่านะคะ เดี๋ยวเรามาปรับเขานิดนึงนะคะ แนวนอนไม่น่ามีปัญหานะคะ คือสามารถลอดผ่านได้ แต่ถ้าถ้าเป็นท่านี้รู้สึกว่าจะกว้างเกินไปนะคะ วิธีการปรับเขานะคะ ก็ กดที่ตัว select นะคะ แล้วก็คุมเขานะคะ จะได้เลือกทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการตะแคงเขา ลงมาในองศาที่ ใกล้เคียงกับท่านี้นะคะ เพราะว่าถ้าเอียงเกินไปเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปสัมผัสท่อได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการประมาณนี้ได้อยู่นะคะ โอเค ประมาณนี้ ได้ตัวละครแล้ว ได้ฉากแล้ว ได้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป เขียนโค้ดกันนะคะ โอเค ไปที่ตัว แมวก่อนละกันนะคะ เพราะว่าแมวจะต้องเขียนการบินก่อนนะคะ ก็ไปที่ ปักธงเขียวก่อนนะคะ เวนธงเขียวคลิกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเซตตำแหน่งก่อนว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะคะ ตำแหน่ง y ให้เปลี่ยนเป็นศูนย์ได้เลยนะคะ ศูนย์ส่วน x ก็อยู่ที่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะสมมติว่าอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราไปที่ go to ได้เลยนะคะ go to นะคะ ก็จะมีค่า ตรงกันตรงนี้นะคะ ก็คืออพอเราไปเซตเขาอยู่ตรงไหนนะคะเขาก็จะอยู่ตรงนั้น มันจะเหมือนกันนะคะ เราก็ไปลาก go to มาได้เลยนะคะแปลว่าให้อยู่ตำแหน่งนี้ตอนเริ่มต้นนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเซตตัวแปรนะคะ มาที่ variable นะคะ ไป set variable ของเรานะคะ เป็นค่า g นะคะ ค่า g ก็เป็น gravity นะคะ G R A V I T Y นะคะ gravity ก็คือค่าแรงโน้มถ่วงนะคะเดี๋ยวจริงๆมันจะขึ้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ให้มันขึ้นนะคะ ก็ติ๊กออกเลยนะคะ ไม่เป็นไรไปที่ set นะคะ set gravity นะคะ เป็นศูนย์นะคะ เดี๋ยวมันจะทิ้งดิ่งตัวลงมานะคะ ทีนี้เราจะไปทำให้เขาลดระดับลงมาเรื่อยๆ ถ้าไม่มีการควบคุมนะคะ ก็ไปที่ forever นะคะ ควบคุมตลอดเวลา เสร็จแล้วก็ไปที่ change y นะคะ ก็คือให้ปรับระดับตำแหน่ง y ตาม gravity นะคะ ก็ไปที่ตัว motion นะคะ change y change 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 อยู่ในนะคะ change y อยู่ใน change x นะคะ อันนี้ change y โอเค change y by by อะไรก็คือ gravity นะคะ ไปที่ตัวแปร gravity มาใส่นะคะเสร็จแล้วก็ให้ change ตัว gravity ลดระดับลงไปทีละหนึ่งนะคะ ลดระดับไปลบหนึ่งนะคะ ก็คือทิ้งตัวเองลงมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะคะอลองเซตดูนะคะทิ้งดิ่งนะคะ ทิ้งดิ่ง ทิ้งดิ่งต่อไปเราจะทำให้ปุ่มนะคะ ปุ่ม Space Bar มารักษาระดับเขานะคะ เดี๋ยวอยู่ที่ Event นะคะเสร็จแล้วก็ไปควบคุมตลอดเวลานะคะ forever เสร็จแล้วเดี๋ยวใช้เงื่อนไขนะคะ ก็คือ if นะคะ if then เราจะใช้การสัมผัสก็คือกด space bar นะคะ ไปที่ sensing key ค่ะ key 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 space นะคะ กด space bar แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะให้อ่าอะไรค่า g นะคะ เพิ่มระดับไปที่ระดับ สิบ นะคะ คือทิ้งขึ้น ขึ้นระดับตัวเองไปนะคะ ไม่ให้ทิ้งดิ่งนะคะ ก็ไป set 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 gravity นะคะ จากเลขศูนย์เป็นเลขสิบนะคะ ประมาณสิบนะคะ จะได้ยืดตัวเองขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วก็ wait until นะคะ wait until ก็คือรอจนกว่าจะไม่มีการกด แปลว่าถ้าเรากด space bar เรื่อยๆนะคะ เขาจะเหมือนที่โดดตัวเองขึ้นไประดับระยะสิบนะคะ ก็ไปที่ Wait until นะคะ wait until wait until ก็จนกว่าจะไม่กด space bar นะคะ ก็ไปที่ตัวสีเขียวนะคะ not นะคะ not เอา not มาใส่ not อะไรนะคะ not key ก็คือไปเอา key มานะคะ key space ก็คือถ้าไม่กด key space ก็ให้ทิ้งดิ่งลงมานะคะ ประมาณนั้นนะคะทดสอบดูก็ได้ค่ะ เราจะกด space bar เขาก็จะลอยขึ้นไประยะสิบนะคะ แต่ถ้าเราไม่กดเขาจะทิ้งตัวเองลงมาประมาณนี้นะคะ แต่ว่าต้องกด space bar เรื่อยๆนะคะ โอเคต่อไปค่ะ ไปที่เงื่อนไขค่ะว่าถ้าแตะขอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบบนหรือขอบล่างนะคะ เกมจะจบนะคะ ก็ไปที่ if เหมือนเดิมนะคะ if then ก็เอามาต่อเลยนะคะ ต่อต่อเงื่อนไข if นะคะ เป็น if ที่สองอ่าก็จะเป็นการ touching นะคะ touching โดยเราก็จะไปสร้างเงื่อนไขก็คือหรือนะคะ เพราะว่าเราจะบอกว่าชนขอบข้างบนขอบข้างล่าง แล้วก็สัมผัสกับไปนะคะ ก็ต้องมีหรือก็ไปที่ตัวสีเขียวนะคะ ไปหรือหรืออันแรกนะคะก็เป็น touching ขอบนะคะ แตะขอบก็ไปที่ touching นะคะ touching ขอบใส่ไม่ตรงแบบหนึ่ง touching ขอบก็เปลี่ยนจาก mouse pointer เป็น edge นะคะ edge คือขอบ ต่อไปก็เป็น touching นะคะ touching ไปนะคะ ก็คือเมื่อกี้ลืมตั้งชื่อ sprite นะคะเดี๋ยวไปตั้งชื่อก็ได้นะคะ ไปที่ sprite แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นไปก็ได้นะคะ P I P E แต่ถ้าไม่ตั้งก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็จะรู้ว่า sprite หนึ่งชื่ออะไรนะคะกลับมาเขียนต่อนะคะ mouse pointer ก็จะกลายเป็นไปนะคะ ก็คือตัว sprite หนึ่งเมื่อกี้นั่นแหละนะคะ ก็ touching ขอบแล้วหรือ touching ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เป็นอันว่าจบเกมนะคะ ก็ไปที่ stop all ก็คือจบเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มเสียงซาวอีกทีนะคะ โอเคอ่าอันนี้ไปก่อนนะคะอ่าลองดูอ่าแต่ตอนนี้ยังไม่สัมผัสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวท่อเขายังไม่มาให้ไปนะคะ โดยเดี๋ยวเราจะสร้างให้เขาโคลนตัวเองนะคะ อันดับแรกก็คือต้องให้เขาหายไปก่อนนะคะ คืออย่าเพิ่งโชว์มานะคะ ก็ไปที่ look นะคะ ไป hide ก่อนนะคะ ไปไปซ่อนตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวสกอร์ค่อยตั้งนะคะเสร็จแล้วก็ต้องให้เขาโคลนตัวเองตลอดเวลานะคะ ก็ไปที่ forever เสร็จแล้วก็ไป create clone นะคะ ก็มาที่ control นะคะ create clone myself นะคะ โคลนตัวเองตลอดเวลา โดยการโคลนเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสักสามวิสามวิค่อยปล่อยตัวเองออกมาก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้เร็วก็ลดเวลาลงนะคะ ถ้าให้นานขึ้นก็เพิ่มตัวเลขไปนะคะ ตรงนี้เขาจะโคลนตัวเองมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ก็เมื่อ โคลนตัวเองมาแล้วจะให้ทำยังไงนะคะ ก็ต้อง when I start clone มาแล้วนะคะ when I start clone นะคะ อยู่ที่ event นะคะ when I start as a clone มาแล้วจะทำยังไงนะคะ ก็ต้องให้โชว์ตัวเองออกมานะคะ โชว์ออกมา โชว์ออกมาแล้วให้ไปที่ตำแหน่งไหนนะคะ ก็ให้มาที่ตำแหน่ง อตอนนี้ก็คือจะให้เขาไปที่ สุดๆของจอนะคะสุดจอก็คือ สองร้อยสี่สิบ นะคะ ค่าบวก เราจะให้เขาไปอยู่ที่ go to x y นะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ค่า go to x y นะคะ ซึ่งตัว x เนี่ยเราจะให้ไปอยู่นอกจอก่อนนะคะ ก็คือ สองร้อย มากกว่า สองร้อยสี่สิบ นะคะ ก็เดี๋ยวไปตั้งที่ สองร้อยสิบสี่ นะคะ ส่วนค่า y เนี่ย ค่า y เนี่ยเราจะให้เขา random มานะคะ ถ้าเราให้เขามาที่ระดับเดียว เขาก็จะมาที่ระดับเดียวเลยนะคะ เราก็จะไป random นะคะ โดย ไปที่ sensing นะคะ operator ค่ะ ไปที่ pick random นะคะ โดยที่เราจะตั้งค่าไว้ที่ประมาณ ตัวล่างตัวบนนะคะ ไปที่ลบแปดสิบถึง แปดสิบนะคะ ประมาณนี้ เราปรับเปลี่ยนได้นะคะ ก็คือด้านบนเท่าไหร่ ด้านล่างเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าตั้งค่าตัวนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปให้เขาขยับตัวเองมาตั้งแต่ ฝั่งขวานะคะ ไปจนถึงฝั่งซ้ายก็คือค่าบวกไปค่าลบนะคะ ไปที่ forever นะคะ ตลอดเวลา เสร็จแล้วเปลี่ยนตำแหน่ง x นะคะ คือ ไล่ระดับตัวเองมานะคะ ไปที่ motion นะคะ change x change x ถอยตัวเองไปนะคะ ถอยตัวเองไปก็คือลบสักห้าละกันนะคะ จะได้ไม่เร็วเกินไป ลบห้าเสร็จแล้วเมื่อตำแหน่งนะคะ ไปจนถึงสุดขอบตรงนี้นะคะ ก็คือลบ ลบสองร้อยสี่สิบนะคะ แต่เดี๋ยวหน้าจอบางคนจะเป็นแล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเรามาปรับซึ่งจอ Kru-onnz ประมาณสัก Kru-onnz ตั้งค่าไว้ เดี๋ยวจะตั้งค่าไว้ที่ประมาณลบ สามร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เดี๋ยวเรามาแก้กันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปใช้เงื่อนไข if นะคะ if then นะคะ เมื่อ ตำแหน่ง x นะคะ เท่ากับน้อยกว่านะคะ ใช้คำว่าน้อยกว่า น้อยกว่าเท่าไหร่นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นตำแหน่ง x นะคะ ก็มาที่ x position นะคะ x position ถ้าค่า x นะคะ แกน x เนี่ยไปอยู่ที่ตำแหน่งน้อยกว่านะคะ Kru-onnz จะใช้อยู่ที่ลบสามร้อยเก้าสิบเก้าก่อนนะคะ เดี๋ยวไปปรับกัน บางคนจะใช้ที่ สองร้อยสี่สิบนะคะ ถ้าค่า x อยู่ตรงเนี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปปรับเพราะว่าเคยเล่นแล้วหน้าจอมันกว้างนะคะ ก็เลยต้องปรับเพิ่มนะคะ จะให้ทำอะไรนะคะ ก็คือ ให้ delete clone ไปนะคะ ให้ delete ก็คือลบตัวเองทิ้งไปเลยนะคะ ก็มาที่ delete clone นะคะ เดี๋ยวเล่นเพลงหรือ อะไรเพิ่มค่อยมาว่ากันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน อ่าทีนี้ ลองดูค่ะว่าเขาจะออกมายังไงนะคะแบบนี้นะคะ พอดีว่าเราต้องรักษาระดับนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมามาเรื่อยๆอ่าเห็นไหมคะ พอดีว่าสัมผัส สัมผัสเขาเนาะเมื่อกี้ เราไม่สัมผัสรู้สึกว่าไปเราจะแคบนะคะเดี๋ยวเราไปแก้ไปแป๊บหนึ่งนะคะ ขยับท่อแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าท่อเราค่อนข้าง ประมาณนี้ให้กว้างนิดนึงค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราบินยากนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเคนะคะเพราะว่าหน้าจอเรากว้างเราก็เลยตั้งค่าไว้สูงนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้า อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่ค่าสกอร์ได้เลยนะคะจะได้เห็นว่าเมื่อผ่านไปแล้วเราจะได้สกอร์นะคะเดี๋ยวไป variable นะคะ set score นะคะ อ่าไปเปลี่ยนไปเพิ่มสกอร์นะคะ variable ที่เป็นตัวค่าสกอร์นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ timer ไปด้วยเลยนะคะ variable อีกตัวหนึ่งคือเวลานะคะ time นะคะ สองตัวแปรนี้นะคะถ้าอยากไว้ตรงไหนก็เซตไว้ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไป set score นะคะ set score ไว้ ข้างบนเลยก็ได้นะคะ set score score ไปที่ศูนย์นะคะเมื่อ ตำแหน่ง x ผ่านไปแล้วนะคะคือไปเนี่ยวิ่งผ่านไปแล้วตรงนี้เราจะได้แต้มนะคะก็ต้องไป change score นะคะ change score ให้เป็นบวกหนึ่งนะคะอะลองเล่นดูค่ะโอ้โอ สมมติว่าผ่านอ่าไม่ผ่านแป๊บหนึ่ง ต้องเล่นให้ผ่าน อ่าผ่านไปแล้วเห็นไหมสกอร์ขึ้นนะคะ อ่าโอเค สกอร์ โอเค เดี๋ยว อ่าตัว set score นะคะเอาไปไว้ด้านบนนะคะ ไว้ตรง high เลยนะคะจะได้อ่าได้ขึ้นก่อนนะคะไม่ต้องมาโชว์ตอนนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวลองเล่นอีกสักรอบนะคะ ดูซิว่าค่าคะแนนมาหนึ่ง มาสองโอเคค่ะเพราะว่าเมื่อกี้วางสกอร์ผิดตำแหน่งไปนะคะ อ่าโอเค สกอร์ต้องเพิ่มนะคะแปลว่าสกอร์เราจะต้อง อ่าอยู่อันแรกนะคะ set score นะคะ อ่ะต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปเซตเวลานะคะเซตเวลาก็ เขียวเหมือนกันนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ set time ค่ะเซตเวลา มาที่ variable นะคะเซตเวลา ตัวแปรเวลานะคะเป็น เลขสักยี่สิบวินะคะ จริงๆถ้าไม่ใส่ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าใส่เวลาใส่ยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะก็ต้อง wait ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาที่ repeat until นะคะก็คือทำจนกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือตัวแปรต้องเท่ากับศูนย์นะคะ เท่ากับศูนย์ตัวแปรของเราก็คือเวลานะคะก็ไปเอา variable เวลามานะคะ time เมื่อเวลาเท่ากับศูนย์ให้ทำอะไรนะคะก็ต้องลดเวลาลงนะคะก็คือ change change เวลาลงนะคะ คือลบหนึ่งนะคะลบหนึ่ง เสร็จแล้วให้ wait ด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้น เขาจะทิ้งตัวเองลงดิ่งเลยนะคะ ก็คือเวลาจะลดหวบนะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวลองทำให้ดู เวลาเขาจะถอยไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ wait สองรอบนะคะ ประมาณนี้ โอเค เล่นได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะไป สวิตช์ตัวแมวนะคะ ให้มีท่าทางที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็ไปที่ปักธงเขียวนะคะ เพิ่มโค้ดเข้าไปอีกหนึ่งชุดนะคะ ไปที่การเคลื่อนที่ไม่ใช่เคลื่อนที่ ไปที่ Forever ค่ะ ไปที่การเปลี่ยนตลอดเวลา เสร็จแล้วก็มา switch costume นะคะ switch costume นะคะ แล้วก็ wait นะคะ จะ wait ก่อนนะคะ wait ก่อน แล้วค่อยสวิตช์ก็ได้ แล้วก็คลิกขวา duplicate นะคะ แต่เดี๋ยวสวิตช์เอาศูนย์ อยากให้เขาเปลี่ยนท่าเร็วแค่ไหนนะคะตอนนี้ duplicate นะคะ เสร็จแล้วก็มา เสร็จแล้วเปลี่ยนจากไฟล์ A เป็นไฟล์ B นะคะ สลับได้นะคะ ไฟล์ A เป็นไฟล์ B นะคะโอเค ลองดูค่ะ เขาก็จะมีการเปลี่ยนท่าตลอดเวลานะคะ โอเค คะแนนมาไปมาแล้วก็จบเกมนะคะ ทีนี้เพิ่มความสนุกให้นิดนึงนะคะ จะต้องมีเสียงนะคะ เวลาได้คะแนนนะคะ ต้องได้เสียงนะคะ ก็ต้องไปที่ ตัวไปที่บอกว่าได้คะแนนนะคะ change score นะคะ ตอน change score ต้องได้คะแนนด้วยนะคะ ได้คะแนนแล้วก็ต้องมีเสียงนะคะ ก็ไปที่ sound นะคะ ก็ไปที่ start sound นะคะ พอผ่านไปแล้วต้องได้คะแนนนะคะ ก็เล่นเสียง มาที่ตัว sound ค่ะตอนแรก sound ก็จะให้มาคือ sound pop นะคะ แบบนี้ซึ่งไม่เหมาะนะคะ เราก็ลบทิ้งก็ได้ แล้วก็เพิ่มนะคะ choose sound ค่ะ มาที่ Effect นะคะ ได้คะแนนนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ คอย หรือจะเป็นตัวอื่น ตัวไหนที่เราอยากได้คะแนน โอ้ไม่น่าได้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นคอยนะคะ ถ้าอยากใช้เสียงนี้นะคะ ก็เลือกตัวนี้แล้วลองมา test ดูนะคะ ให้ดังขึ้นก็โอเค ซาวคอยต้องมานะคะ อลองเล่นดูค่ะ ถ้าผ่านมา อ่าโอเค เสียงต้องมา อ่าโอเค อ่าโอเค เสียงมาค่ะ ทีนี้เพิ่มความสนุกนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะไปเพิ่ม sound ที่ไหน sound ที่ตัวแมวก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นเพลงตลอดเวลากันนะคะ ก็ไปที่ธงเขียวนะคะ ก็ไปที่ forever นะคะ ให้เล่นตลอดเวลา เล่นเสียงประกอบนะคะ ก็มาที่ sound นะคะ play sound นะคะ ซึ่งตอนนี้ sound ที่ได้มันก็จะเป็น pop นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ sound นะคะ ก็ไป choose เสียงเพิ่มนะคะ ซึ่งเสียงที่เราจะใช้เล่นตลอดเวลามาที่ loop นะคะ แบบนี้ อยาก อยากได้เพลงอันไหนนะคะ ก็ลองเลือกดู ก็จะมี สมมติว่าฟังแล้วก็น่าจะได้ตัว Dance อ่า Dance Magic ก็ได้ค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ลดระดับนิดนึงนะคะ เบาๆนิดนึงประกอบซาวไปนะคะ อย่าดังเกินไปนะคะ ก็สมมติว่าจะเอา Dance Magic นะคะ ก็มาที่โค้ดนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีให้เลือกคือ Dance Magic นะคะ ก็ลองเล่นดูค่ะ อ่ะ ก็จะมีเพลงประกอบละ อ่า พอผ่านก็จะมีติ๊ก อ่า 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 ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ไปนะคะ ไปเหมือนจะตกขอบนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาแก้ไป อ่า ลากท่อให้ยาวขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาสุ่ม สุ่มตัวเองออกมาเนี่ย มันจะได้มีขายาวนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะเรียบร้อยนะคะ อ่า เดี๋ยวลองไปดูจอใหญ่กันนะคะ ว่าเล่นได้ไหมนะคะ ก็มาค่ะ อ่า โอ้โอ้ยังไม่ไปไหนเลย อ่า มีเวลานะคะ มีคะแนนผ่านแล้วหนึ่งแต้ม สัมผัสแล้ว อ่า โอเค ถ้าจะ อ่า ปรับฉากเพิ่มก็ได้นะคะ เมื่อจบเกมแล้วให้เปลี่ยนฉากอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้อีกหนึ่งสเต็ปนะคะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็น่าจะ ก็เดี๋ยวเล่นให้หมดเวลานะคะ อีกสองวิ อีกสองวิ รอดไหม อีกสองวิ อ่ะ โอ้ ลืมไปค่ะ เมื่อเวลาจบแล้วให้ทำอะไรนะคะ เราต้องบอกว่าเมื่อเวลาจบแล้วให้จบเกมเนาะ เออ ลืมไป ไม่งั้นมันก็ไม่จบ เพราะว่าเมื่อกี้เงื่อนไขก็คือ อ่า จะ จะสัมผัสท่อเท่านั้นนะคะ ก็ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปเขียนโค้ดเพิ่มให้กับ อ่า เวลานะคะ เมื่อจบแล้วให้ทำอะไรนะคะ ก็ต้องไปจบเกม stop all นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ก็ลองดูนะคะ แต่เราต้องเล่นให้จนครบนะคะ พอดีว่ามันจะตายก่อน <laughs> มันจะตายก่อนนะคะเนี่ย เดี๋ยวลองเล่นให้ครบนะคะ อันนี้เป็นการควบคุมเวลานะคะ จะได้หลายคนเล่น เล่นจนเก่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามให้เล่นได้ถึง ยี่สิบ วินะคะ เราจะไม่ตายก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดว่าเราจะจบเกมไหมเมื่อถึงเวลา ยี่สิบ วินะคะ อีกแปดวิ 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 แปดวิ แปดวิ รอดไหมรอดไหมสามสอง รอดไหม รอดไหมอ่าโอเคประมาณนี้นะคะเมื่อจบเวลาก็จะจบทุกอย่างเหมือนกันนะคะก็หวังว่าจะเป็น อีกแนวทางหนึ่งนะคะก็โค้ดตัวไหนที่ต้องซ่อมแซมแก้ไขก็ลองปรับเปลี่ยนได้นะคะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะเพราะว่า เราไม่ได้สร้างตัวแมวไม่ใช่ตัวนกขึ้นมาเองนะคะก็ใช้ตัวสไปร์เท่าที่เรามีนะคะ หวังว่าจะเกิดประโยชน์นะคะก็ลองไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเด็กๆที่ เรียนกับคุณครูไม่ทันนะคะก็กลับมาดูย้อนดูโค้ดได้นะคะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ